อ่า เด็กน้อยคนนี้ไปเจอ cat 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 ตัวอะไรคะ cat ร้องไง
E
ไม่ใช่ นั่นมัน horse cat cat ร้องไงคะ เมียวเมียว
E
เมียวเมียว
L
อ่า cat
E
นั่นมัน horse เอาใหม่ เอาใหม่ cat cat ร้องเมียวเมียว
L
dog
E
dog dog ร้องไงคะ ไม่ใช่ dog ร้อง bark bark
B
อ่า elephant elephant ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ
M
ไม่ใช่ elephant ตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรร้อง ตัวอะไรร้องแป่นแป่น ตัวอะไร ตัวอะไรนะร้องแป้นแป้นตัวอะไรคะ ช้างค่ะ อ่า ตัวอะไรอีกคะ horse horse ร้องไง horse ฮี ฮีใช่ป่ะ มีตัวอะไรอีกคะ อะไรนะ ม้า ม้าก็ horse ไง horse horse มีตัวอะไรอีกเนาะคิดสิคิดสิ เราชอบตัวอะไร
หมา
ลูกกบ กบร้องไงกบ frog frog ร้องไง ลูกกบมันร้อง อ๊อบอ๊อบ ลูกนกร้อง ลูกนกร้องไงเนาะ ว้านาวาไม่รู้แล้วนกร้องไงนะ นกร้องไง นกร้องจิบจิบป่ะ จ้าเอ ลูกเป็ดมันร้อง
กับกับ
ลูกไก่มันร้อง
อ่า
ลูกไก่ร้องไงลูก อ่า เจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่า เห่าไงเนาะ บอกบอกบอกใช่ป่ะ ลูกแมวก็ร้อง
เมียวเมียว
ลูกหมูมันร้อง อูดอูด ลูกกบมันร้อง
กก กกก
อบอบ ลูกนกร้อง
จิจิจิ
ลูกวัวก็ร้อง
อ่า
เออ bye bye ก่อน bye bye นาวานอนก่อนนะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวนาวาจะมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า อ่า
ปิ๊งปิ๊ง